สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ดูครับผมมาเจออะไรนะครับผม เป็นเห็ดโคนนะครับ โอ้โห วันนี้นะครับ วันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจมาเก็บนะครับ ผมไม่ได้เอาอะไรมาใส่เลยนะครับ ดูครับ แล้วที่ผมได้นะ ดูฮะ โอ้โห เนี่ย <laughs> นึกว่าจะไม่มีแล้วนะ โอ้ย แล้วดูเจอครับ นู่นฮะ โอ้โห อะไรมันจะสุดยอดขนาดนี้ดูครับ เป็นเห็ดโคนนะครับ แต่บานแล้วนะ บานแล้วนะ นู่นนะ โอ้โห สุดยอดฮะ ยังไม่หมดนะ ยังไม่หมดนะ ยังมีอีกนะครับผม โอ้โห เมื่อวานน่าจะพอดีนะ น่าจะเป็นอย่างนี้หมดนะ ดูครับ นี่ดอกสวยๆเลยครับ นี่ฮะ ดูครับ นี่ครับผม ดอกสวยๆครับ เห็ดโคนนะครับ เป็นเห็ดโคนขาวนะครับ เห็ดโคนชนิดนี้ ฝนแรกเลยนะครับผม ฝนแรกเลยนะครับ ยังมีอีกครับ ดูฮะ นี่ครับ โอ้ย สุดๆจริงๆครับ ตรงนี้นะครับผม ดูครับ <laughs> สุดยอด ดูดอกนี้ครับ โอ้โห ใหญ่ๆเลยครับ ผมไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ เพราะว่าคนมันเยอะนะฮะ ตรงนี้มันห่างๆคนหน่อยนะ เดี๋ยวลงคลิปให้ดูสั้นๆนะครับผม ลงคลิปให้ดูสั้นๆนะครับ นี่ถ้าเกิดมีคนมานี่โดนแย่งนะ บ้านผมเป็นแบบนั้นนะ <laughs> ดูครับ สุดยอดจริงๆนะ โอ้โห สุดๆมากครับผม ไม่มีขากล้องนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บ ช่วงเก็บคงไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ ดูครับมันสุดยอดมากนะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ และพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ